สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันอังคารนะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กัน หลายคู่ วันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกัน 2 คู่นะครับ เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้ง 2 คู่นะครับ คู่แรกนะครับ เบียเรอัลเจอกับยูเวนตุสนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับ เป็นบอลที่ออกได้ทั้ง 3 หน้านะครับเบียเรอัลนั้นวันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ยังไม่มีคราดโมเรโนนะครับกองหน้าตัวเก่งทีมชาติสเปนนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ เช่นเดียวกับรูเบนเปย่าแล้วก็ฟรานซิส โคโกแลงนะครับ3คนนี้ไม่สามารถที่จะลงช่วยเบียเรอัลได้นะครับ วันนี้ เกมรุกนะครับฝากความหวังไว้ที่อาโนดานจูมาแล้วก็บูยาเล่ ดิอานะครับเป็นคู่หัวหอกของเบียเรอัลในวันนี้นะครับในขณะที่แดนกลางก็มีพวกดานี่ปาเรโคนะครับมานูติเกรอสนำทัพนะครับ ในขณะที่ยูเวนตุสเองนะครับวันนี้ไม่มีจอโจเคเลนี่นะครับแล้วก็เลโอนาร์โดโบนุชชีนะครับสองกองหลังจอมเก่านะครับทำให้วันนี้คู่เซนเตอร์แบ็กต้องเป็นดานิโลนะครับ กองหลังบราซิลจับคู่กับมัตไตเดลิกนะครับในขณะที่แดนกลางเฟเดริโกเคียซ่าเองก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับเช่นเดียวกับเปาโลดิบาล่าวันนี้ไม่น่าจะผ่านฟิตลงสนามได้นะครับทำให้แนวรุกต้องปรับนะครับ3ตัวรุกวันนี้เป็นอัลวาโรโมราต้านะครับเฟเดริโกเบนาเดสกี้และก็อีกคนหนึ่งก็คือดูซานวลาโฮวิชนะครับที่เพิ่งย้ายมาจากฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้สูสีออกได้ทุกหน้าแต่ชอบบียาร์เรอัลมากกว่านะครับมองว่าได้เปรียบเล่นในบ้านวันนี้ไม่น่าแพ้ยูเวนตุสนะครับเรทเปิดมาต่อหน้าราคาเชียร์บียาร์เรอัลไปนะครับมาถึงคู่ที่2นะครับเป็นเกมระหว่าง เชลซีนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนรีนนะครับทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับลีนนั้นเกมนัดล่าสุดพวกเขาทำได้แค่เสมอเม็ด0-0นะครับในขณะที่เชลซีเองนะครับพวกเขาไปเยือนพาเลซแล้วก็บุกไปเฉือนชนะมาได้วุดวิดนะครับ1-0โดยได้ประตูชัยจากฮาคิมซีเยก ในช่วงท้ายเกมนะครับวันนี้เชลซีนะครับยังไม่มีลิสเจเมสันเมาส์แล้วก็เบนชีเวลนะครับ แต่คาดว่าวันนี้โทมัสทูเคิลน่าจะปรับผู้เล่นหลายตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะนักเตะที่ไม่ได้ลงสนามในเกมนัดล่าสุดนะครับวันนี้หน้าเป้าปรับมาใช้ติโมแวร์เนอร์นะครับโดยมีฮาคิมซีเยกกับคริสเตียนพูลิสิตเล่นริมเส้นนะครับแดนกลางวันนี้มัตเตโอโควาซิชจะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับเกมรับมาร์กอสอลอนโซวันนี้ก็จะกลับมาลงสนามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เจอกับลีนก็ต้องบอกว่าเชลซีได้เปรียบเยอะนะครับลีนนั้นวันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมเลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นนะครับวันนี้คู่หน้าเป็นบุรักยินมาร์แล้วก็โจนาธานเดวิดนะครับแดนกลางก็จะมีพวกเบนจามินองเดรแล้วก็เซกานะครับแน่นอนนะครับเกรดบอลเชลซีดีกว่านะครับได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยนะครับมีแรงเชียร์หนุนหลังแต่ว่าผลงานเชลซีช่วงหลังผมดูว่าหนืดๆนะครับเนี่ยผลงานเชลซี5เกมหลังสุดนะครับ มีที่กินแฮนดิแคปก็คือชนะสเปอร์ 2-0 แล้วก็ชนะคริสตัลพาเลซในเกมที่แล้วนะครับที่เหลืออีก3นัดนะครับเสียหมดเลยนะครับชนะพันเมรัตนะครับ 2-1 ก็จริงแต่เป็นการชนะในช่วงต่อเวลานะครับชนะอันฮิรานในฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรโลกก็เสียตังค์นะครับรวมถึงเล่นฟุตบอลถ้วยเอฟเอครับนั้นก็ต่อเวลาชนะพรีมัส 2-1 ก็เรียกว่าผลงานของเชลซียังดูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับวันนี้เชียร์ลีนนะครับฝากไว้2คู่นะครับฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้เชียร์ลีนแล้วก็เชียร์ เบียร์เรอัลไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ